คือ
เอาไปอีกไปอีก
ดาวมีไว้
สภาพอากาศ
จะ
วิ่งเหนื่อยวิ่งเหนื่อย
พูดถึงถ้าสมมุติว่าอากาศแบบนี้นี่
เขาประท้วงกันเด้อประกัน
เสียอยู่ไอเสียไอเสีย สู้ ดีใจน้ำบนนั้นแตกแต่ละไทยห้อง
ผมไม่เหรอ
เอาน้ำเต้าหู้อากาศร้อนๆอากาศ ขั้วคือยังวะ
น้ำเต้าหู้บาดเจ็บแล้ว
ไปฝากไว้ฝากน้ำมวยก่อน คือน้ำเต้าหู้ครับหน้าวัดไผ่นะครับไปให้น้องๆกิน อาจารย์กินพี่น้องกิน อากาศ เย็นๆแบบนี้ครับน้ำเต้าหู้ร้อนๆครับ
แบบ
หน้าวัดไผ่ครับ
ไม่ใส่เครื่องนะ
ไว้ใส่เครื่องได้ตัว บรรยากาศหน้าวัดไผ่ครับ พ่อใหญ่ดวงพ่อเตียงพ่อใหญ่ดวงเราบ่กิน น้ำเต้าหู้เด้เรากินเบียร์ไหม
เบียร์ไม่ให้กิน
เปลี่ยนบ้างเช้า เอาน้ำเต้าหู้อากาศร้อนๆอากาศหนาวๆไปให้
อากาศร้อนๆเนาะ
พวกนักมวยวิ่งเสร็จก่อนครับเดี๋ยว ค่าผ่านด้านให้ย่ายก่อนเอา กินน้ำเต้าหู้อากาศมันเปลี่ยนแปลง
อากาศมันเปลี่ยนแปลงกินน้ำเต้าหู้
เนี่ยนี่พร้อมมา
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ไก่ถุงเดียวเอาสองหัวไข่
น้ำเต้าหู้ให้นี่แหละเอา ใส่กางเกงนักมวย
ขอบคุณนะ
ร้อน
ขอบคุณนะ
เอา ตะกุตะกุ ไปค่ายเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปค่ายข้าวไปเก็บเสื้อรองเท้าเลยไปเข้าค่าย
ครับครับครับ แข็งแรงเนาะ บอกลูกหลานเลิกทำประกันได้แล้ว สวัสดีครับไอ้เรียนแล้วกินน้ำมันเต้าหู้เด้อนวดครับน้ำเต้าหู้ ไอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวิ่งเสร็จไอ้น้ำเต้าหู้ร้อนนั่นเนี่ย ครับขับปานังโก โทรหาพ่อตานะ มาน้ำเต้าหู้ไม่เคยกินเรา
มันก็ละรสชาติ
บ่
อันนั้นมันจูดจ้าดเลย
เป็นไอ้กินยาขึ้นเปลวยาเซ็ก
ให้หัวหน้าไงตัว
ให้ลูกพี่วะ
ถ่ายคลิปไปตัว
โอ้ให้พ่อใหญ่หัวร้อน
ถ่ายคลิปไปเยอะเอาวะ เอาคลิปวะ
เอาอยู่
เออเลยส่งเลย
โอ้เราก็จีดึงหนังใช่ไหมเนาะ
เอาได้กล้องหนึ่งหมดเลย
บ่
เออไปกล้องหนึ่ง
แปลน้ำตะวันฉายนี่ได้เล่นบ่
แต่วันสายบ่อยู่บ่เคยแต่วันสายไปทางไหนบ่
บ่ กินแนะน้ำเต้าหู้นั่นจะสิกินแต่เหล้าหลายคู่ว่าน
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณครู่กอยครับที่ทำตู้มาให้กินขอบคุณลูกชาย
โอ้ย กับยาเซ็กกันจะกินไร
ไม่ได้กินครับ
พวกนี้ผู้แปลไว้เจ้า
<laughs>
เอ้ย
คนหลุดใจคนหลุดใจ
เรื่องนี้
เออ
มันดังมานั่นบ่
เว่าเองเว่าเองเด้อ
บ่แพ้
มันดังมานั่นบ่
ผมไม่ได้กินยาหรอก
คอยรู้หมด
มันดังมานั่นบ่เรื่องนี้ พูดน้ำไผ่
เจ้าไปเอาเขาลงคลิปเต็มเลย เก่งน้ำเต้าหู้ครับ
เอาไอ้ไผ่
เนาะ เห็นร่างกายแล้วสมเกียงเขาก็ได้
บอกแล้วว่าจะนั่งเครื่องบินมัน
นี่น้ำเต้าหู้น้ำมา น้ำเต้าหู้น้ำ
นั่งเครื่องมามันมีของฝาก
ซ้อน
นั่งเลย
มีรายการแล้วด้วนเขาก็ได้
รายการมันทันบ้านนี่ตอน
โอกาสตูดคือเดี๋ยว
นี่เราตายนี่สิเป็น
โตต้องมั่นใจของในตีไพ่โตบ่ต้องย่าน เวทรุ่นนี้ร้อยได้ก็105
107ครับ
107 105บ่ต้องย่านไปแล้วตัวเตะเป้าเข้าไป
ครับอาจารย์ในดวงครับ
โอ้ยเศร้าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเสนอไปเลยเศร้าเปลี่ยนเลย แต่ห้องพูดก็ยังเปลี่ยนแล้ว บทนั้นมันแตกรสชาติแตกต่างกันไหมท็อปกับ เบียร์
ดองยา
เพื่อนน่ะดวงยาว่าสั่น อ่ะ ดองยาอร่อยกว่า
ดองยามันจะปื๊ดก่อนนะ
ไอ้เหี้ย เลิกไปแล้ว
เอาสมมติว่าเอาเป๊กปึ๊บแล้วจิ้มอะไรหนึ่งสองสามเป๊กตึ๊บตึ๊บจวบ ปูบจิ้มยาดอกจิ้มมะขามเอ้ย ไอเป็นในความรู้สึกตั้งแต่เตะเป่าว่าเตะเป่าผิวก็เก่าหลายวะ คิดว่าบ่ได้ที่แตกก็ได้เนาะ เปลี่ยนคนเตะเป่ามาไอเซียไอเสียไอเสีย สู้ ดีใจน้ำบ่น่าแตกแต่ละแต่เนาะ
ผมไม่เหรอ
ดีงาน
ดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เข้าใจไอเข้าใจไหมไอโอเคโยโยโยมาโยเอาเสียกูรวดเตะน้ำพีวังเตะน้ำพีวังเลย ต่อไปมึงสิได้เตะกับต้นไม้คือมึงว่าแล้วเราพูด น้ำเต้าหู้บ่ครับ นวลเด้อ
เอา
น้ำเต้าหู้ เอาหน่อยเอาหน่อยน้ำเต้าหู้โอ้ไฟนี่ครับนอกนับนอกแน่นอน หันหลังแทง กับไผ่ของเฮอ
กับ แต่ละพันลิตร
พันลิตรพันลิตร
เพชรพันลิตร
พ่ออภิชาติ
ไฟนี่ต่อยอยู่ใส่ก่อนมือได้ก่อน
ต่อยอยู่ ศาลากลางนนทบุรีครับ
ผมยังอยู่ทำเก่าอยู่
ชื่อต่อยเมื่อสิยังก่อน
พยักหน้าอะไรครับ
ค่ายอะไรค่ายอะไร
สิทธิ์วันจะร้องครับ
มันต้องสั่น
สองเมา
ครับ
วันฉลองมันเก่งแล้วมวยเฮา
มันไล่แขน
มวยนักมวยใหม่บ่นี่แม่
มันลอยฟันตัว
ส่งมือใดเนาะนักมวยใหม่เฮา
โอ้ยว่าหรอ ไอ้รอดสุดครับ
เอาตะไฟแน่
ให้พี่ร้องรถมา68ครับ
เอาตะไฟเนาะ
ครับให้พี่ร้องส่งรถมา65ไป
นี่คือเก่งลายพรางครับนักร้องเก่งสยามครับ
รถมา
ชื่อดัง
65เมื่อไหร่
เพลงนกกอดป่ะ
นกเจ้า
นกเจ้านะครับ เพื่อน พ่อใจลายเฮ้ย
เบียด
ไปตอนบางคนตามมักดิ
มีรายการเท่าไหร่
พี่ลองมักมัน
16 16นี่เหรอ
ไปไตโคราช
โอ้อันนี้ให้ซื้อให้ครับนี่
ไอ้รองครับ
ไอ้ร้อง
ไอ้รองที่ดี
ไปครับ
ดีดีดีไอ้ร้องนี่เป็น
โอ้เสียคิมเบิ้ล
ยกวันจันทร์
เสียเบิ้ลบ่
วันจันทร์นี่แต่ว่า
เบิ้ลบ่
สภาพอากาศ
พูดถึงถ้าสมมุติว่าอากาศแบบนี้นี่ มันจะมีร้านตรงนั้นอะตรงวัดไผ่ที่คนจะต่อแถวกันเยอะตรงหน้าโรงเรียนอะมันขายดีมันขายมาเป็นแมนขายมาเป็น10-20 ปีแล้ว
นี่ดีนะพี่ไม่หวานมากเลย
ครับ เอ้านี่กลัว โอ้ยเนาะ มึงอย่ามาไปออยแอใส่ไอ้เสียคิมแล้วมันนี่หุบมึงเด้อ
โอ้ย
มึงอย่ามาออยแอนะ เออแต่วานว่ามันหน้าตาผมเหมือนพี่เสียคิมเลยเหมือนตรงไหนวะ ตัดผมไม่ได้ผมยาวแล้ว ตัดไหม มาเดี๋ยวย่างไปหาเจงอาสยามเลย อันนี้นักร้อง อะไรก็เพลงนกเจ้า
นกเจ้านกเจ้า
อ่ะมานี่แป๊บมึงมานี่ลูก
มาได้ใส่
มานี่มานี่เราอยู่นี่นะเก่ง
ครับ
นี่แฟนคลับตัวยงเก่งเลย อ่ะมา นักกีตาร์เขาเนี่ยมานี่เร็วมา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 ไอ้นิโก มามานี่เอา
ครับ
อ่ะเพลงหยังก่อนเพลงเราดังเอาเพลงเราดังเพลงหยังเอาเพลงหยัง
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดหนี
เดียนวันเดียนวัน
ผมเบิ่งตลอดเด้
ว่า
ไอ้ดีกีตาร์ไอ้ดีกีตาร์ร้องเพลงอ่ะ
ร้องเพลงเป็นตะเลียใจ
อันนี้ศิษย์เอกเจ้าบอกเขาเห็น
แมนแมนแมนศิษย์เอกมาไหม
อุ้ยแต่ว่ามันหายากได้แบบว่าคนร้องเพลงแบบว่าเหมือนขี่เราอ่ะจะเคยเห็นขี่เราร้องเพลงบ่มันได้อารมณ์ตรงนี้นะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยคนร้องเพลงเพราะหลายแห่ง
บ่
แต่คนร้องเพลงเนี่ยนี่หายากได้ครับ
บ่
นี่
เอาท่อนยาวๆหน่อยนะเอายาวๆอ่ะ ปึ๊บหนึ่งสองไป
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดหนีหักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขาเงาะป่าบ้าใบบอกควรคู่รถจะนาน้อง
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด
แต่ว่าผมฝึกในเข้าเดียวได้เดี๋ยวผมจะฝึกให้การร้องเพลงได้อย่างเช่นไอ้กลับ
กลับ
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 ไปกลับไป
โอ้เดี๋ยวรอดดีดีวะเดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ตอนหน้าตาเอาว่าสิถ่ายคลิปไปไหมถ่ายรูปไปไหม บรรยากาศเช้าๆครับนักมวยซ้อมแล้วได้แล้ว กินน้ำเต้าหู้เต้าหู้กันไป
ตำนานไทยพีเคพยัคฆ์แดนดิน แดนเหนือ
แดดดิน
ตำนานไทยพีเคพยัคฆ์แดนเหนือ
โอ้สื่อ
อู้ลูกศิษย์เอกไอ้ร้องได้เนี่ยมันบอก
แมนแมนครับ ต่อกันรู้จัก
เศร้าสมวยซะไปร้องเพลงปะ เอาไหม
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวคนจะมาใด
ตัด
บึงการครับ
บ่
โอ้ยอย่าให้ความหวังมันลดลงแรงเลย
ศิลปินบึงการบ่ค่อยมีได้
เอออย่าให้ความหวังมันลดลงแรงเลย
เอา
เอ้าเพลงอันที่เขามาเกาะอันเพลงของมนเชียนบ่
เอาเพลงไหน
โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
แหวนมนเชียนอะไรอย่างเกาะ
จังหวะนี้
เออ นี่ผลมาเบิ่งแววได้ดิ
กะลองได้อยู่
ว่าเอาเพลงอย่างก็ที่ว่าตัวมากไหม
เพลงหยัง
เล่นกีตาร์ไม่ไทยก็ได้อะไม่ไทยเลยพี่ไหม
เราวิ่งไปเบิ่งเอา
ลองมาได้
คนบางคน
คนบางคนเอา
คนบางคน บ่ได้เกิดมาเพื่อเฮา เขาเลยไป
นี่
ของเขา เขาเลยบ่มักเฮาจอย
เอา
ปัดหัวจำคัดไหมล่ะ
จึงน้อง
เทียบกันแล้วห่างอ้ายสุดซอย
พอมา
น้องทำงานสูงแถมงามย่อนย่อย ดาวสูงลอยอยู่ไกลทุกคืน
พ่อได้มี
เอาเร็ว
แต่คือยาว
โอกาสใกล้ชิดกัน
ไป
มา
ก็ต่อ
หมุนผ่านเท่านั้น
ได้กิน
ลมลม
ลมลมแรงแรงพอมีแห้งหายใจข้ามคืน มีเจ้าอยากใจตัวอายปลื้มใจจน
ยืน
ฝัน
เอ้าแต่ความจริง
แต่ความจริงคือ
เอาไปอีกไปอีก
ดาวมีไว้เบิ่ง
ไปอีกไปอีก
ไอเยี่ยมบ่ถึงดอกเด้อหัวใจของน้อง
เอาเอา
หลับตาฝันอายยังได้กอดว่า
ยามกินหอด
ได้แต่ลอยอีมองไล่วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น
ถึงผูกบ่ตา มากหลาย
ปันได้ปันได้
ปันได้ปันได้
ปันได้เลี้ยงเอาไปเลี้ยงไงเด้อเพราะเหมือนไปมึงมันเอาไปชิมมันในทุ่ง
ชั่วแล้วลูก
ลูกยังบ่ชั่ว
ลูกยังบ่ได้จะลูกโอ้คือหวานนำว่ะ
นำเลยคน
ขาย